จังหวัดนครนายกมีความเป็นมายาวนานตั้งแต่สมัยโบราณ โดยหลักฐานทางประวัติศาสตร์ชี้ให้เห็นถึงพัฒนาการของเมืองดังนี้ 1. ยุคโบราณและสมัยอยุธยา เมืองทวารวดี สันนิษฐานว่าพื้นที่จังหวัดนครนายกเคยเป็นที่ตั้งของเมืองโบราณสมัยทวารวดีมาก่อน โดยมีหลักฐานคือแนวกำแพงเนินดิน และคูเมืองที่ตำบลดงละคร เดิมเรียกว่าเมืองลับแล ซึ่งมีอายุเก่าแก่กว่า 900 ปี และอาจมีพัฒนาการร่วมสมัยกับเมืองศรีมโหสถในจังหวัดปราจีนบุรี เมืองหน้าด่าน ชื่อ นครนายก ปรากฏหลักฐานชัดเจนในสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 พระเจ้าอู่ทอง แห่งกรุงศรีอยุธยา พ.ศ. 1893 โดยกำหนดให้เป็นเมืองหน้าด่านทางทิศตะวันออก มีฐานะเป็นหัวเมืองชั้นจัตวา ทำหน้าที่สะสมเสบียงอาหารและกำลังผู้คนไว้ป้องกันเมืองหลวง สอง ต้นกำเนิดและความหมายของชื่อ นครนายก ที่มาของชื่อ นครนายก มีข้อสันนิษฐานที่ได้รับการยอมรับมากที่สุด คือ การยกเว้นภาษี โดยมีที่มาดังนี้ ที่มา ในอดีตดินแดนของนครนายกเป็นที่ดอนและป่ารกชัฏ มีไข้ป่าชุกชุม ทำให้ราษฎรทอดทิ้งพื้นที่เพาะปลูกและอพยพไปอยู่ที่อื่นจนเกือบเป็นเมืองร้าง การยกเว้นอากร ต่อมาพระมหากษัตริย์ทรงทราบความเดือดร้อน จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ยกเว้นนายกการเก็บอากรค่านา ภาษีที่ดินทำกิน เพื่อจูงใจให้ราษฎรกลับมาทำมาหากิน ชื่อเรียก ผู้คนจึงเรียกขานเมืองนี้กันติดปากว่า เมืองนายก ซึ่งหมายถึงเมืองที่นาได้รับการยกเว้นภาษี และต่อมาได้กลายมาเป็นชื่อ นครนายก ในปัจจุบัน 3 การจัดตั้งเป็นจังหวัดในปัจจุบัน โอ๊ะ ขอฉันลองอีกรอบนะ จังหวัดนครนายกมีความเป็นมายาวนานตั้งแต่สมัยโบราณ โดยหลักฐานทางประวัติศาสตร์ชี้ให้เห็นถึงพัฒนาการของเมืองดังนี้ 1. ยุคโบราณและสมัยอยุธยา เมืองทวารวดี สันนิษฐานว่าพื้นที่จังหวัดนครนายกเคยเป็นที่ตั้งของเมืองโบราณสมัยทวารวดีมาก่อน โดยมีหลักฐานคือแนวกำแพงเนินดินและคูเมืองที่ตำบลดงละคร เดิมเรียกว่าเมืองลับแล ซึ่งมีอายุเก่าแก่กว่า 900 ปี และอาจมีพัฒนาการร่วมสมัยกับเมืองศรีมโหสถในจังหวัดปราจีนบุรี เมืองหน้าด่าน ชื่อ นครนายก ปรากฏหลักฐานชัดเจนในสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 พระเจ้าอู่ทอง แห่งกรุงศรีอยุธยา พ.ศ. 1893 โดยกำหนดให้เป็นเมืองหน้าด่านทางทิศตะวัน